สวัสดีค่ะ มาพบกับทีมงานอุบลไผ่ศิลป์กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะทางทีมงานมาลงหน้างานที่อำเภอเมืองนะคะ จังหวัดอุดรนะคะ เป็นงานแพลอยน้ำรุ่นกลางนะคะ หลังนี้นะคะหน้ากว้าง 3 เมตรนะคะ ยาว 4 เมตรเลยนะคะ เป็นห้องเดี่ยวโล่งๆนะคะ พื้นที่ใช้สอยเยอะเลยนะคะ แล้วก็จะมียื่นซานด้านหน้าให้อีก 50 เซนนะคะ หลังคามุงด้วยหญ้าแฝกนะคะ ซึ่งจะทนกว่าหญ้าคานะคะ แล้วก็เพิ่มเมนทอลชีททับหญ้าให้ด้วยนะคะ หลังนี้ หลังคานี้เลือกสีได้นะคะ หลังคาเลือกสีได้ เลือกได้ตามชอบเลยนะคะ โดยรวมทั้งหลังนะคะ หลังนี้ก็หน้ากว้าง 3 เมตรเนาะ ยาว 4 เมตร 50 เลยนะคะ โดยรวมทั้งหลังเนาะ งานก็จะเป็นงานประกอบติดตั้งที่หน้างานนะคะ ประมาณ 2 วันค่ะ หลังนี้ไม่มีชุดโต๊ะเก้าอี้แถมให้นะ <laughs> แต่ว่ามีสะพานทางเดินนะคะ แถมให้ค่ะ หลังใหญ่กว้างๆเลยนะ กว้างๆใหญ่ๆเลยนะคะ สามารถขึ้น 10 คนได้สบายเลยนะคะ หลังนี้นะคะ 10 คนแบบไม่แออัดนะ สามารถเอาอาหารเอาเครื่องดื่มขึ้นไปนั่งทานได้เลยเนาะ หลังใหญ่สวยงามมากนะคะ <laughs> หลังใหญ่สวยงามมากนะคะหากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถทักเข้ามาที่เพจนะคะ ทีมงานอุบลไผ่ศิลป์ค่ะ หรือแอดไลน์เข้าที่เบอร์ 064-6959987 นะคะ สามารถทักไลน์แอดไลน์สอบถามแม่ค้าได้ตลอดเลยจ้าสำหรับวันนี้แม่ค้าขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ